สวัสดีครับแฟนหมัดมวยท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาให้ทัศนวิจารณ์แบบสืบลึกสืบจริง ทุกเวทีนะครับไม่มีกักข้อมูลครับวิจารณ์เชิงลึกครับมีมวยน่าเล่นน่าลองให้เอาไปกดเดทกดพักยกกันนะครับวันนี้เรามาให้ทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยลุมพินี ที เค โอ นะครับ นัดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ่ายทอดสดทางททบห้านะครับ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ก็มาว่ากันเลยครับคู่ที่หนึ่ง พรเพชรนะครับสราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พบกับสตอเพชร ครัวทักษิณนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่สตอเพชรครัวทักษิณครับจะเอาชนะ พรเพชรได้นะครับ คู่ที่สองครับ ยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลม พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์สร้างไร่หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ลดจุดสี่นะครับ พบกับ ตองเคลูกกรมหลวง มาหนึ่งร้อยสิบหกเท่าพิกัดนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมครับจะเอาชนะ ตองเคไปได้นะครับคู่ที่สามจงอางศึกเทพทักษิณนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าตามพิกัดนะครับ พบกับเพชรแสนไซพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าสร้างได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าเท่ากันครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ เพชรแสนไซครับ จะเอาชนะจงอางศึกไปได้ครับ คู่ที่สี่ครับ ช่างทองเอ็นยูเดนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ พบกับ เพชรอันลาลูกขนพลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ช่างทองเอ็นยูเดนครับมวยรักมวยชอบสองตัววันนี้ชอบไปที่ช่างทองเอ็นยูเดนแล้วก็เพชรแสนใจครับ เด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับพิเศษเรายังมีกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ไว้ส่งวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครทุกวันนะครับวิจารณ์ก่อนใครแล้วก็มีมวยเด็ดส่งให้ทุกวันนะครับถ้าท่านสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือท่านแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมแอดนะครับ